เช็คเลยโอนเงินเยียวยา ห้าพัน บาทให้ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กันยายนนี้กว่า สามล้านเก้าแสน คน โดยทยอยโอนเงินเยียวยาเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ท่านได้ทำการผูกหมายเลขบัตรประชาชนเข้ากับบัญชีธนาคารของท่าน กรณีการจ่ายเงินเยียวยาให้ผู้ประกันตนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด ในระยะที่สอง สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ โดยสามารถเช็คสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ประกันสังคม และให้ผู้ประกันตนในพื้นที่ สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และ สี่สิบ ในพื้นที่ควบคุมสีแดงเข้มสูงสุด จะได้รับเงินโอนในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กันยายนนี้ โดยจะได้รับเงินโอนเยียวยาคนละ ห้าพัน บาท แบ่งเป็นโอนวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนจำนวน สอง ล้านคน โอนวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนจำนวน หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อย คน โดยมีไทม์ไลน์การโอนดังนี้ วันที่ ยี่สิบ กันยายน โอนเงินให้กับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ใน ใน สิบหก จังหวัด วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน โอนเงินให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ใน สิบสาม จังหวัด โอนเงินวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ให้กับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ใน สิบสาม จังหวัด และโอนเงินวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ให้กับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ใน สิบสาม จังหวัด วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน โอนเงินให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ใน สิบสาม จังหวัด วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน โอนเงินให้กับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ใน สาม จังหวัด และวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน โอนเงินให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ใน สิบสาม จังหวัด ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับคลิปของเราด้วย เราจะนำข่าวสารข้อมูลที่เป็นสาระสรุปใจความชัดเจนมาให้ท่านผู้ฟังได้รับชมกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ